ก็กราบ อ่า ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็อยู่ผมฟัก mj tv เออ วันนี้ผมจะมาล่าค่าหัว โดยคลิปที่แล้วผมได้กินผลมังกรแล้วก็ผมไปฟาร์มแล้วนะ อืม อืมอืมอืม จึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวผม ผมจะล่าค่าหัวให้ได้สองล้านสองล้านเก้าแล้วกัน เพราะค่าหัวผมตกนะ ค่าหัวผมตก อืมหนึ่งหนึ่งครับ ขยับหนึ่งหนึ่งเปล่า อืม อืม ยิงเลย ผมจะเล่นมังกรกับคาเต้เงือกนะ ที่จริงผมก็เล่นมาหลายหมัดแล้ว แต่ว่าผมชอบคาเต้เงือกอะ หมัดสายฟ้าผมก็เล่น อืมอืม อืม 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 เฮ้ย คุณ มาดิ เอา เอา โอ้โทษที่ตัดคลิปนะครับผม มาลากกันใหม่ <laughs> เมื่อกี้ผมเผลอกดตัดคลิป อ่ามีใครจะหนึ่งหนึ่งเปล่า เออเออ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งไม่มีใครจะหนึ่งหนึ่งเลยเหรอ เฮ้ยมีคนจะหนึ่งหนึ่งแล้ว นู่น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  มาเลยครับมาเลย อ้าวเขาไม่อยากหนึ่ง ใครอยากหนึ่งนี่ไง จะเป้าหมายแล้วมานี่ มามาเฮ้ย อืม อ่า มาเลย ชึบ ฮึบฮึบฮึบ โอ้ย อุ้ย คนนี้ตึงครับตึง เอาพ่นไฟ โอ้ย อู้หูมาแล้ว มาครับ มา มาครับ มา ปล่อยสองด้านเฮ้ย ตึงตึง ตัวหนึ่งนะ อ่า โอ้ดึงไม่โดน เอาตัด skill เฮ้ย มือถือแหลกเว้ยหรือว่าเซิร์ฟไป ชุบฟึบฟึบเชื่อปล่อยควันไว้ ลีลาเยอะมากเลย เอาไว้ดึงไม่โดน อ้าโห ปิง ชุบ แตก ได้แปดพันอุ้ยผลมังกรล่าง่ายมาก สองล้านเก้าแล้ว ทุกคนสองล้านเก้าแล้ว yes สองล้านเก้าแล้ว เอาอีก เป็นไงทุกคนฝีมือผมพัฒนาไหมครับ โอ้ สุ่มผลหน่อยแล้วกัน ทดแทนทดแทน ชึบ ชวับ มันต้องมีสูตรทุกคน สูตรของผมคือใช้ผลมังกรทุก skill แล้วก็อยู่บนหัว ก็กดจับผลมังกร กด กดเปิดฮาคิสังเกต แล้วก็สุ่ม one two three โอ้โห ผลประตู เอาให้ใครดี เอาป้าเพื่อน ผลประตูผมมีแล้วนะ มา ดูนะ ใช่ทุกคนผมมีแล้ว เฮ้ย เอาผลประตูเปล่า เพื่อนมันโหดมากๆเลยนะ มันว้าไปไหนก็ได้นะเพื่อน เอาไปเลยเพื่อน ขอให้โชคดีกับผลประตูแล้วกัน โอ้ย ล่าต่อครับ อืม เฮ้ย มีคนจะสู้เปล่า ไม่มีใครออกคาเฟ่เลย โอ้ เหตุผลที่ผมไม่ล่าโลกสามก็คือ ผมไม่ได้ตบไก่นะทุกคน ผมล่าโลกสามก้าหัวมันตกตลอดเลย เพราะว่ามันมี มันมีโปรอะทุกคน มัน มันดึงผมออก มันดึงผมออก ออกจาก safe zone อะ แล้วก็มันก็ยิงผมตายอะ ผมเจอโปรอย่างนี้หลายรอบมากเลย บางทีก็สี่ห้าเซิร์ฟติดเลย ผมก็เลยหัวร้อนแล้วก็สัญญาว่าจะไม่กลับไปโลกสามอีกมั้ง เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อผมไปเล่น อิเล็กโต วี สอง บ้างแล้วกัน ช้าจังฝึกคอมโบดีกว่า คอมโบ ฟึบแล้วก็เราก็จะลาก พอลากปุ๊บ ก็จะผลัก ผลัก ผลัก ฟริง ดูดูฟอร์มิโก้ดีกว่า เดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟกันนะ เดี๋ยวเช็คดูฟอร์มิโก้ก่อน โอเค เปลี่ยนเซิร์ฟเลยแล้วกัน เซิร์ฟนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เฮ้ย มีคนออก safe zone อยู่ โอ้ไม่ได้ออก เซิร์ฟนี้ไม่มีอะไรแล้ว ไปเปลี่ยนเซิร์ฟกัน ชุบ ฟึบ อ่า มาแล้ว เอ้า ทำไมหน้าจอผมเอียงอย่างเงี้ย ไม่รู้แหละ มาแล้วเซิร์ฟนี้ มีคนค่าหัว สองล้านหกอยู่ โอ้ You stop that down อืม อืม ฮะ ว้าว มา เราไปแจมกับเขาดีกว่า อุ้ยผลพิษด้วย เฮ้ยเพื่อนหนึ่งหนึ่งเปล่า เพื่อน เพื่อนหนึ่งหนึ่งเปล่า มาหนึ่งหนึ่ง เพื่อนเขาอยากหนึ่งหนึ่งเปล่าอ่ะ เขาน่าจะไม่อยากหนึ่งหนึ่ง แล้วจะสู้กับใครกันแน่เนี่ย เอ้ย มานี่ โอ้ย โอ้ย เออ โอ้ อืม อืม โอ้ย อืม ยากแน่ อีหยา มังกือ ชวบ โอ้เขาหนีทุกคน เขาน่าจะไม่สู้มั้งนะ โอ้ โอ้ ยากแฮะ อืม เขาสู้ไหมอ่ะไม่สู้เหรอ ช่วยสู้เราหน่อยดิเราอยากได้ค่าหัวนายอ่ะ เราไม่สู้ เฮ้ยโอ้ผลแมกมามาจากไหนอ่ะ แมกมาก็จะล้าแต่ทุกคนดู ได้ มาสิ อุ้ยเขาคิดจะล้าอย่างเดียวเลย มานี่เลย นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดี แมกมาเหรอ ฮะแมกมาเหรอ อะไรอ่ะหนีเฉย เอาหนีหมดแล้ว หนีเฉยเลย งงนะ อะไรครับเนี่ย อืม ผมเสียก็อือหือ อือหือ เฮ้ยเขาเป็นคนเวลน้อยเปล่า ทำไมผมโจมตีเขาแรงจัง อืม อ่ะผมบินตามครับ อืม ชุบชุบ ชุบชุบ ตามครับ ชุบ โอ้ยเขาสู้ครับเขาสู้ โอ้ยอ้า โอ้ย อ้า อืมแปลงร่างนี่ไง เอาเขาเป็นคนเรียกว่าน้อยขอโทษ โอ้ขอโทษ แล้วไอ เรนโงคุเมื่อกี้ไปไหนแล้ว เซิร์ฟนี้อะไรครับเนี่ยเงียบจังเลย เออแล้วคนนี้ฆ่าได้ไหมเนี่ย เพื่อนเราขอโทษนะแต่เราจำเป็นนะเพื่อน เพื่อนเราขอโทษอย่างนี้ เราจำเป็นฆ่าต้องฆ่าจริงๆเพื่อน เหตุผลที่ผมต้องฆ่าก็คือ เอออยากได้ค่าหัวใช่อยากได้ค่า เพื่อนฉันขอโทษไม่ได้ตั้งใจ เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าจริงๆนะเพื่อนสาบาน เพื่อนเราไม่อยากฆ่าปะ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  ยุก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  อ่าอ่าอ่า อ่า โอ้นะนะ โอ้โห โอ้ โอ้ โห กราวิตี้เลย เออ สุดกระบาดแล้ว ใครโดน โอ้ มา ดิเพื่อนมาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิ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  เอาดิ แปลงร่างครับ ยิงไรมาดิ เอาดิมาดิ ชุบ โอ้โหใบไม้บัง อุ้ยถอย อืม อืม อืมฮะ คน โดนคอมโบแล้ว อืม อืม อุ้ยมา อ่า โถ่ คอมโบที่ผมเรียนมา ชึบอ้าว ไม่โดนด้วย อันแน่ ชึบ อืม อืม อืมอืมเอาเลย อืม อืม โอ้ยเสียงยากมากเลย เออ อืม ดิเอาดิ มาดิผลมังกรกับกราวิตี้มันคนละชั้นเพื่อน มันคนละชั้น เพื่อ อืม อืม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  อืมคนนี้ อืม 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 เขา อืม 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 ดิ แป๊บ ปุ้มไอ้ยังไม่ตาย ตายดิ ตายยาก ตายเย็นใช่ไหม แตก ดื้อ โอเค โอ้มันหนีอ่ะทุกคน อุ้ยเขาหนีอ่ะทุกคน โอเค อะไรของมันนะ อุ้ยขออภัยคำหยาบ อะไรเนี่ยฆ่าตาย แต่เขาจะตายใช่ไหม เมื่อกี้เขาจะตายอยู่แล้วทุกคน อย่ารีตัว นี่มันหยุด ไม่โดนด้วย อย่าหนีขอร้องเราต้องการค่าหัวนายมากๆเลยตอนนี้ นายอย่าหนีได้เปล่า ขอร้องอ่ะนายอย่าหนีนะนะ นายอย่าหนีนะ อย่าหนีนะตาย โอ้ดูดไม่โดน เฮ้ยนายอย่าหนี โอ้ปล่อยบนอากาศอุกกาบาตมันได้ประโยชน์ เพราะว่าอุกกาบาตมันจะไม่สร้าง damage กลางอากาศ โหนายอย่าหนีอ่ะเราต้องการฆ่านายจริงๆนะ นายนายเพียงคนเดียวเท่านั้น อย่าหนีได้ไหมขอร้อง นาย เราต้องการฆ่านายนะ อย่าหนี โอ้โหไม่โดนอุ้ย เขาเขามาตั้งตัวแน่เลย โอ้ยอุกกาบาต เราจะต้องเลือดน้อยเพื่อให้ล่อล่อเขาให้มาหา เราจะได้ใช้จังหวะคอมโบ ชุบโอ๊ยอื้อหือกระบะ เฮ้ย อุ้ยมีคนมายุ่งแน่เลยยานะ อย่าโอเคไม่ยุ่ง อ๋อ โอ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม อืมอุ้ย ชุบอืมไม่โดน ตายตายตาย ตาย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  ยังไม่ตาย ถึกมากเลยทุกคน นายทำไมนายถึกอย่างนี้ ตายได้แล้วเออ แปดพัน โอ้ยคุ้มคุ้มไหมเนี่ย สู้ตั้งนานอ้าวมีคนจะสู้อีกเหรอถ้าอยากสู้ก็ได้นะ เอาผู้เล่นใหม่ไม่ค่าไม่ค่าขอโทษขอโทษ อ่าเดินทางขอโทษขอโทษครับ ขอโทษ ผมเข้าใจความรู้สึกนี้เลยที่แบบผู้เล่นใหม่เขาเดินทางไกลแล้วโดนฆ่าเนี่ยต้องเดินทางใหม่ ตอนนี้ค่าหัวผม โอ้ คลิปนี้น่าจะยาวแล้วนะ ก็แค่นี้พอแล้วกัน ก็ค่อยต่อคลิปหน้าเพราะว่าเป้าหมายผมคือขึ้นสามล้าน อุ้ยเขาสู้กันอยู่ยังไม่จบ วับอีชิง เราขอโทษที่ต้องเสือกแต่มันจำเป็นมันเป็นหน้าที่ของเรา และช็อตเอาไม่ได้ค่าหัวด้วยขอโทษไปแล้วไปแล้ว โอ้ทำไมรู้สึกว่าโคตรชั่วเลย ลาดอย่างนี้แล้วก็หนี เพื่อนอย่าโกรธเรานะ น่านะเพื่อนอย่าโกรธเรานะ เราเป็นพี่น้องกัน เราเป็นพี่น้องกัน พี่น้องกัน อุ๊ยเอ้ยมือลั่นไปกด โอ้อยู่นู่นเอง ดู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  โอ้ง้างหมัดรอเลย ไม่ไงง้างหมัดรอ โอ้ยแปลงร่าง โอ้โอ้ดูดาวตกครับ ดาวตกขออธิษฐานได้เลย โอ้ที่ ผู้เล่นใหม่แน่เลยงั้นไม่ฆ่าแล้วกันครับ อ่ะปิดคลิปไปแล้วกัน วันนี้สำหรับแมวน้อยล่าค่าหัวก็มีแค่นี้ครับผม นี่ก็บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม ขอโทษที่ไม่ทำคลิปนานนะตอนนั้นน่ะ คนดูหายหมดเลย ขอโทษด้วยบ๊ายบาย นายนายอย่านะ เราจะปิดคลิปแล้วนะนาย อย่าคิดอย่างนั้นนะ ปิดคลิปด้วยปิดคลิปด้วยปิดคลิปด้วย โอเค ปิดคลิปด้วยปิดคลิป ปิดคลิปปิดคลิปอยู่นิ่ง โอเค อ่ะวันนี้ก็เออเอาไม่ได้เปิดพีพี ปิดคลิปด้วย บ๊ายโอ้โห หน้าจอ บ๊ายบาย